สวัสดีครับ ร้านผมชื่อร้านตี๋พลาสติกครับ <laughs> สินค้าผมมีหลายอย่าง
นี่ค่ะ
นี่เป็น อะชะ <laughs> มันไม่ชัด มีเข็มขัด มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ มีเวชสำอาง เครื่องสำอางต่างๆ มีอุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะ มีโซนของเล่น มีของใช้ในครัวเรือน เครื่องปรุง อุปกรณ์ทำครัว
เมื่อกี้นั่งสายหลัง
ยา รักษาโรค
และนี่ก็คือที่รักษาโรคนะครับดีปฏิเกิดครับ
ปุ๋ยเคมี
แล้วก็ อะไรลืม
ของเครื่องปรุง
เครื่องปรุงนะครับอันนี้คือน้ำพริกนะครับไม่ใช่น้ำพริกเลย
อันนี้เป็น
อันนี้เป็นของเล่นนะครับอยากเล่นอยู่
สารเคมีเนาะ แบบบำรุ
ผมอยากเล่นเลย
งพืชพันธุ์เนาะ มีเยอะเลยค่ะ มาสอบถามได้เลยต้องการอะไร
แล้วนี่คือโต๊ะนะครับมาอยู่ แล้วนี่ก็คือที่เอาไว้ปลูกนะครับ
ยารักษาโรค
แล้วนี่ก็คือบุหรี่บึกบึกเบอร์หรือ ค่ะ ที่ว่าอะไรไม่ใช่ อันนี้คือของเล่นนะครับ
นี่บรรยากาศหน้าร้าน
วันนี้การน่ารักมีแต่ของเล่น
<laughs>
อันนี้ที่กำปวนนั่นแหละ
มีครก มีอุปกรณ์
นี่คือ เครื่องปรุงสมบัติอะไรไม่ได้ลืม
ไฟฟ้าด้วยนะ เครื่องมือช่างก็มีนะคะ
อันนี้คือรถนะครับ
มีเมล็ดพันธุ์เยอะแยะเลย มีอาหารสัตว์เนาะชนิดต่างๆ
อันนี้คือข้าว ของไก่นะครับ
มีเมล็ดข้าวโพด
เอาไป อันนี้คือข้าวของไก่นะครับผมก็เด็ก
ข้าวเปลือก
ไอ้น้าไหนดิ
เม็ดสั้นเม็ดยาว
ไหนนี่ก็
มีกล่องโฟม
แล้วไหนนี่ก็
มีถุงพลาสติก ถุงซิป หลอด
ไหนล่ะ
ไม้แหลม
ไหนไม่เล่น
ถุงสวยงาม นี่เป็น เปลนอน
ไหนกันนะ
แก้ว นี่บริเวณหน้าร้าน
เจ็บอยู่ไม่ได้ว่าขอโทษ
มีกล่องพลาสติก
ยาดองยาดองทับเข้า
มีฝา
ไป ลำบากขึ้น โอ้ยไป ก็ไม่ฟัง มีคนรักก็ต้องเป็นคนแก่น้องเอ้ยทำไมได้จะไม่มีคนแก่จะไม่มีคนนี้ชอบพี่จับ
ตรงนี้ เสื้อกันฝนเนาะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ
แล้วนี่ก็คือเด็กนะครับ
ดูแลตัวเองด้วย ถ่านหัว25 บาท มีแว่นสายตา มีแว่นเซฟตี้ มีแป้งน้ำอบน้ำหอม ดูใกล้ๆมันไม่ชัด
แล้วนี่ก็คือถังน้ำมันเดียวไว้ระเบิดร้านนะคะระเบิดตู้ไป
มีลำโพงบลูทูธ มี ไหมไนล่อน ทำไมไม่ชัดเนาะ ไม่ชัดอะ
จังไหนก็มาเรือดาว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  แล้วมันไงก็ได้ก็ไปเดี๋ยวก็ดังไทยห้ามเดือดแดงเราไม่แม่ผมใจให้ก็พอดูกี่ก็หามาเสียไปหมดก็ให้ใครมาไว้ก็ไปมันมีตั้งใจแย่นะแย่นะเป็นเรื่องตัว
มีรองเท้านะคะ โอ้ยร้านเรามันขายไม่ได้
โอ้ยแย่โอ้ยแย่ ไอ้
จานชาม
น้องแย่น้องแย่ น้องฟ้า ไอ้ไม่แย่ไม่แย่
เป็นยังไงเนี่ย
ดังมันด้วยโดยกูแบบใครดัง
ไม่ชัดอะตี
สวัสดีค่ะผมตีอะไร
มันไม่ชัดอะ
ตีกางเขน ตีกางเขนนะครับ
แปลกมาก เดี๋ยวชัดเดี๋ยวไม่ชัด มีจานชาม จานชาม มีทิชชู่ มีฟองน้ำล้างจาน มีโฟม ล้างรถ ตะกงตะแกรง โต๊ะญี่ปุ่น เก้าอี้ โต๊ะมีหมดเลยนะ รองเท้าเพียบเลย รองเท้าแฟชั่น รองเท้าผ้าใบ เท้าเด็กก็มี
ไม่เข้าใจเลยจริงๆไม่เข้าใจ
เท้าฟุตซอล เท้าสตาร์ทก็มี
เข้าใจ
เครื่องนอนก็มีนะคะ มุ้งเอ่ย ปลอกหมอน ม่านเอ่ย ผ้าห่ม ผ้าปูที่นอนหมอนมุ้งมีหมดเลย เสื้อตาหารก็มีนะ กางเกงในชุดชั้นในมีนะคะ ผ้าถุงมีนะ ผ้าเช็ด ผ้าถูพื้นมี พรมเช็ดเท้า เสื่อ พรมเช็ดเท้าอยู่นี่ มีนะ หมอนข้าง ที่นอน เสื่อ ดูสิมีหมดเลยนะ หมอนก็มีนะ มีครบอ่ะ รองเท้านะคะ เท้าแตะ เท้าบูทก็มีนะคะ เท้าบูท เท้า safety มีนะ ดูสิ เท้า safety มี เท้า safety มีนะ มาเลือกดูได้ค่ะ มือหนึ่งมือสองมีนะ ผ้าใบ มีเยอะนะคะ แล้วถ่ายทำงาน แฟชั่น ใส่เที่ยว โอ้โหเร็ว อุปกรณ์ทำครัว ซื้อไปใช้ในร้านได้เลยนะ สำหรับผู้ที่ต้องการเปิดร้านเนาะ มีเยอะค่ะ แปรง เขียง มีด
อ๋อ มันก็ดีเหรอ ไม่ได้
อันนี้ก็มี โซนด้านใน มีของใช้ไฟฟ้า มีพัดลม มีชั้นต่างๆ มีลิ้นชักเนาะ มีชั้นเหล็ก ชั้นพลาสติก มีราวตากผ้า เยอะมาก มีตู้แช่น้ำแข็ง มีโฟมเก็บความเย็นก็มีนะ กล่องโฟมเก็บความเย็น อันนี้ถุงเนาะ ถุงทะเล นี่โต๊ะ โต๊ะมีขา มีแบบพวกตะกร้าพลาสติก ฝาชี กล่องพลาสติกมีฝาปิด มีซิงค์ล้างจาน มีอุปกรณ์แก๊ส มีหมดเลย หัวแก๊ส ถังแก๊ส มีเตาปิ้งย่าง แบบพลาสติก แบบปูน มีนะ มีตะกร้า พลาสติกแล้วก็ ถ้วย แบบว่า เป็นเลสมีนะคะ เยอะเลยอะ นี่แปรงขัดห้องน้ำด้ามยาวไม้ถูพื้น ไม้รีดน้ำรองเท้าบูทอยู่นี่นะ แต่ ถังขยะมี กระถางต้นไม้มีนะ เยอะแยะมากเยอะ มีที่ปั๊มส้วมแปรงขัดห้องน้ำ มีนะตะกร้าหวาย ตะกร้าหวายมี นี่สวยมากเลยเนาะเอาไว้ปลูกต้นไม้ แต่งกลับรองเท้าเราอยู่ไหน มีเบ็ดด้วย ธูปอันนี้
เอาละครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เราจะไปด
โซนพระเนาะโซนเครื่องพูระ
บรรยากาศแล้วก็สถานการณ์การชุมนุมที่เดอะมอลล์บางแคนะครับคุณครินทร์ กมุตโยธินจะรายงานสดเข้ามานะครับบอกว่าตอนนี้ได้ยุติการชุมนุมกันแล้วนะครับเชิญครับ
นี่นะคะ
คือพื้นที่บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์บางแคนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการประกาศว่าเวลา 21:30 น.จะประกาศยุติการชุมนุมนะครับ แต่ทางตัวแทนของแกนนำครับ ได้ขึ้นประกาศเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง เป็นเวลา 20:30 น.และเน้นย้ำให้ทุกคนเตรียมพร้อมกับศึกใหญ่ในวันพรุ่งนี้ที่ทุกคนจะนัดรวมตัวกันตาม
นี่เทป ต่างๆมี ริบบิ้น มีกระดาษ ฟิวเจอร์บอร์ดก็มีนะ ฟิวเจอร์บอร์ด บิลต่างๆ เยอะมากมาย ฮะ กันกรไกร อุปกรณ์ ได้ ทำไมมันไม่ชัด รองเท้า เยอะมากบอกไม่ไหว ไม้แขวนทรงไม้แขวนเสื้อ ถังน้ำก็มีนะ หลอดฟงหลอดไฟ มีตะกร้า เก้าอี้ เยอะมากค่ะ มีอุปกรณ์ ช่างละ จะจบท้ายนี้แล้วกันเนาะ อุปกรณ์ทำสวนก็มีนะ จอบเสียม อุปกรณ์ ช่าง ข้อต่อข้องอ กรรไกรตัด หญ้ามี สมอ สายยาง ผ้าเต็นท์กันฝน ไม้ฝาด เตา มีเยอะเลย หลอดไฟก็มี อุปกรณ์ช่าง ไปเลือกซื้อเลือกชมได้ค่ะ เยอะมากบอกไม่ถูก เยอะมากเยอะมาก นี่ สุดฮิต ดักหนู ต้องมาดูอะเนาะ <laughs> จบแล้ว